สูตรสำเร็จของการตลาดยุคหนึ่งยุคสองยุคสาม ก็จะถูกนำมาใช้ในยุคสี่ด้วยนะครับ โดยเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราต้องดึงดูดลูกค้าเข้ามา มี offer ให้ มี product อาจจะเป็น product offer เป็นโปรโมชั่นเป็นแพ็กเกจอะไรก็แล้วแต่นะครับพอให้ไปเสร็จแล้วลูกค้าเข้ามาเนี่ย โจทย์ขั้นที่สองของเราก็คือทำยังไงจะได้ database ของลูกค้าหรือได้รายชื่อ พร้อมทั้ง contact นะฮะเหมือนเราก็ต้องมีกระบวนการ lead capture เพราะลูกค้ายกมือแล้วว่าเขาสนใจสินค้าเรา ทีนี้เมื่อเขาสนใจสินค้าเราแล้วเนี่ยเราเก็บรายชื่อแล้วขั้นต่อไปเนี่ยพอมีรายชื่อแล้วง่ายแล้ว เราค่อยๆสร้างความสัมพันธ์กับเขาแล้วก็ค่อยดึงเขา ให้กลับมาเป็นลูกค้าเรา นะครับโดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องให้ข้อมูลข่าวสาร education เขาก่อน นะครับแล้วก็สองก็คือว่า เอ่อเป็นกระบวนการของ Tell Don't Sell ยังไม่ต้องขายครับเพราะครั้งแรกลูกค้าอาจจะ อยากได้ว่าเอ๊ะเขาจะเลือกซื้อสินค้าตัวนี้หรือบริการตัวนี้ มีปัจจัยอะไรในการเลือก เราก็ educate ลูกค้าไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราจะมี authority มี authority ก็หมายว่าเราพูดแล้วลูกค้าเชื่อ คำว่า authority เนี่ย Google จะมีเว็บ authority page authority ก็หมายถึงว่าเว็บนั้นเนี่ย มีความชอบธรรมพอที่จะพูดเรื่องโรงแรมในภูเก็ตมีความชอบธรรมจะพูดเรื่อง service นะฮะมีความชอบธรรมจะพูดเรื่อง product รถยนต์ เพราะ ในในระบบนะฮะมันจะมีเขาเรียกอัลกอริทึม อัลกอริทึมเนี่ยมันจะเป็นระบบวัดของ Google ว่าถ้าคนค้นคำว่ารถยนต์โตโยต้า เว็บไหนจะโผล่หน้าแรกหรืออันดับหนึ่ง นะฮะ ถ้าคนค้นคำในเรื่องของเอ่อ ยาสัตว์เนี่ยนะฮะเว็บไหนจะต้องโผล่อันดับนั่นก็หมายว่าเราจะต้องให้เว็บเราอยู่ในหน้าแรกให้ได้ ทำไมต้องอยู่ในหน้าแรกครับเพราะพิสูจน์ออกมาแล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคน จะเปิดเฉพาะหน้าแรกของ Search Engine จริงไม่จริงครับ บางทีเราจะไม่ได้เปิดถึงหน้าสอง เพราะถ้าเราไปอยู่ในหน้าสองก็หมายว่าเรากินกลุ่มลูกค้าอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะดูอยู่ที่หน้าแรกอันนี้คือยุคหนึ่งทำให้คนจำสโลแกนไม่สโลแกนจะเป็นจุดขาย ของแบรนด์ หรือสินค้าหรือบริการของเรา นะนั่นคือยุคหนึ่ง ให้คนจำคำคำเดียวสั้นๆ keyword ตัวที่สองนะครับในยุคสองเราก็กำลังก้าวเข้าสู่ ยุคของ ความสัมพันธ์จาก head นะฮะ ใส่อะไรเข้าไปในใส่ไมโครชิปเข้าไปในสมองลูกค้ามาเป็นทำให้ลูกค้าเป็นฮะ ประทับใจพอใจด้วยบริการด้วย ซี อาร์ เอ็ม นะฮะ พ้นจากยุคหนึ่งที่สูตรสำเร็จเป็น reach การเข้าถึงกลุ่มคนเป้าหมายให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรสำเร็จนะครับ ของ River แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย ร้านค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าจะต้องมีสินค้า River จำหน่าย นะฮะ Frequency สี่ครั้งอย่างต่ำ จะเห็นโฆษณาเห็นแบรนด์เห็นอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยสี่ครั้ง Impact คือ Creative นะฮะทำไงลูกค้าจดจำได้ภายในไม่กี่ครั้งที่เห็นโลโก้เราเห็นแบรนด์ของเราปรากฏ จะเป็นบิลบอร์ด เป็นเมล เป็นอีเมล เป็นโบชัวเป็นโปสเตอร์ นี่คือยุคหนึ่ง เมื่อจดจำได้ยุคสองทำให้เกิดความประทับใจด้วยบริการ ด้วยคนของเรา ด้วยพนักงาน ด้วยระบบความสัมพันธ์ มันยุคสองก็มาถึงว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนผม เราคบกันเมื่อ สองปีที่แล้ว พูดไม่ได้ถูกไหมฮะ Recency ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนผม เราเจอกันห้าปีครั้งหนึ่ง Frequency คนเชื่อไหมว่าคุณเป็นแฟนกัน ไม่มีทาง ต้องเจอกันทุกวันใช่ไหมเป็นแฟนกันต้องเจอกันทุกวัน Monetary ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนผม ผมเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวเรือห้าบาท Monetary ยอดเงินนะ เป็นแฟนต้องจ่ายเงินเยอะหน่อยใช่ไหมมันอันนี้ อาร์ เอฟ ไอ อาร์ อาร์ จากยุคแรกมาเป็น อาร์ เอฟ เอ็ม Recency เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ F Frequency เจอกันบ่อยๆ Visit และเกิดการขาย Monetary ก็คือเป็นยอดเงิน มีการซื้อ volume สูงขึ้น นะฮะราคาสูงขึ้นโมเดลที่แพงขึ้น นั่นคือยุคสองนะครับเมื่อยุคสองเราจะได้ยินคำว่าอะไรฮะ ซี อาร์ เอ็ม ย่อมาจาก Customer Relationship Management การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่ยุคสาม ยุคสามเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก Head นะฮะมา Heart แล้วก็เข้าสู่ H ตัวสุดท้าย Human Spirit นะฮะทำยังไงที่จะสร้างลัทธิ ลัทธินั่นหมายถึงกลุ่มคน เป็นกลุ่มที่เดินตามใครสักคน หรือแบรนด์สักแบรนด์ นั่นคือสาวก นั่นคือสาวกนะฮะมันระบบของยุคสามคือสร้างสาวกโดยอาศัยโซเชียลเน็ตเวิร์ก ชุมชนกลุ่มคน งั้นยุคสามเนี่ยคุณจะเกิดสาวกได้หนึ่งคุณต้องมี communication ฮะสื่อสารกับเขา สื่อสารเสร็จแล้วอะไรสร้างชุมชนนะ community คุณต้องระดมพลได้ฮะ ถ้าคุณระดมพลไม่ได้คุณยังไม่มีสาวก จัดงานอีเวนต์จัดสัมมนามีคนเข้ามา นี่คือ ระดมพล สมาคมต้องมีประชุมสมาคมไหมฮะชมรมมีประชุมชมรมไหม มีนั่นคือการระดมพล นะฮะและสุดท้ายถึงจะเกิด commerce ฮะ เกิด Marketplace เกิดการซื้อขาย นั้นจาก Communication มาสู่ การระดมพล Community แล้วมาสู่ Commerce นี่นี่คือขบวนการ ในในในสามยุค นะครับทีนี้พอยุคสี่ที่ผมพยายามจะชี้แจงก็คือหนึ่งมันเปลี่ยนจาก Text Search มาเป็น Voice Search จำได้นะฮะผมพูด ธนาคารรูปโรงแรมมัน search ได้ จาก Voice Search มาเป็น Visual Search มันทำลายข้อจำกัดระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ ทำลายข้อจำกัดระหว่าง inbound และ outbound inbound คืออะไรฮะ inbound คือคนสนใจเข้ามาหาเราเอง เช่นผ่าน search นะฮะเขาจะเรียก inbound marketing outbound คืออะไร outbound คือ การสื่อสารที่เราสื่อหาลูกค้า ตัวที่ สาม ของการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับ จาก on off เป็น automation ฮะ ทุกทีโปรโมชั่นเราทำเป็น on off ถูกไหมครับ แต่ automation ก็จะมี marketing automation software เข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างจะเป็น automatic หลังจากกรอกแล้วมีการส่งเมลไปหาเขาภายในกี่วัน นะครับ เป็น automatic เข้าไปในระบบ คุณใส่โปรแกรมเข้าไปใน Marketing Automation ได้ สร้างแคมเปญได้ แล้วก็สร้าง logic หรืออัลกอริทึม ในระบบได้ นะฮะ ตัวที่ สี่ ครับ จะเกิดการ integration ของเครื่องมือทางการตลาดทั้งหมด หรือ Channel ทางการตลาด ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง Channel ทางการสื่อสาร ช่องทางการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา เป็นโทรศัพท์ เป็นอีเมล เป็นไลน์ สองช่องทางในการให้บริการ อาจจะเป็น call center เป็นอะไรก็แล้วแต่ สาม ช่องทางในการจัดจำหน่ายที่เรียกว่า distribution channel สามช่องทางนี้จะรวมเป็นหนึ่งเดียวครับ ที่เรียกว่า Omni Channel ความหมายของ Omni Channel คืออะไรครับ สมมติคุณไปเดินที่พารากอน คุณสนใจ product ตัวหนึ่ง เสร็จแล้วพอคุณสั่งซื้อปุ๊บ ไม่เอาไม่อยากแบกกลับ คุณก็ไม่อยากสั่งต่อหน้า พี ซี คุณก็ไปสั่งในมือถือคุณ สั่งเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ส่งไปที่บ้านด้วย นี่คือความหมายของ Omni Channel เพราะลูกค้ากว่าจะซื้อไม่ได้หมายว่าเขา เข้าไปซื้อผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หรือเขาอาจจะสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้ง ไม่พอใจของเอาของมาคืนที่หน้าร้าน มาคืนได้ครับ นี่คือความหมายของ Omni Channel มันจะเชื่อมกันหมดระหว่างช่องทางการซื้อขาย ช่องทางสื่อสาร แล้วก็ช่องทางบริการ จะรวมกันเป็น seamless ฮะที่เรียกว่ายุค Omni Channel Omni แปลว่าหนึ่งเดียว ทั้งหมดนะฮะ วัน Channel ต่างๆ จะถูกรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสารทางการตลาด ช่องทางบริการ แล้วก็ช่องทางการค้า นั่นเป็นยุคสี่